เดี๋ยวรอพี่กรณ์ประกอบเตาพี่แค่จะไปซื้อของมาย่างกันเดี๋ยวเขาซื้อมาตัวเองก็ทำอย่างเดียวพอ
ทำอะไร
ทำทั้งเตาทำทั้งกับข้าวตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดแล้วนะคะ
วันนี้เราทำเมนูอะไรครับพี่แคท
เสือร้องไห้
แล้วทำไมเราไม่ใช้เนื้อเสือพี่แคท
พี่ไม่กล้ากลัวมันจะย่างอยากได้สัก2 โล
แค่นี้ก็น่ากินแล้วร้านแรกอีกแล้ว
ร้านนี้จะเป็นร้านประจำที่พี่มาปทุมก็จะซื้อร้านนี้ถ้าซื้อเนื้อจะมีทั้งเนื้อสดแล้วก็เนื้อแดดเดียวที่พี่เขาทำไว้ของยังไม่เสร็จเลยไปซื้อไก่
อ๋อ นี่เราไปดูอะไรต่อครับ แต่เราทำเนื้อย่างไม่ใช่เหรอพี่แคท
อันนี้เมนูพิเศษเอาลูกชิ้นหมูถุงนึง
อันนี้ก็อยู่ในเนื้อย่างด้วยเหรอครับ
อยากกินเอง
กบ
พี่กรณ์กินเอาไหม
ไว้โอกาสหน้า
แล้วเขาทำเมนูอะไรครับปกติ
อ่อมกบทอดกระเทียมก็มีบ้านพี่ชอบเอาไปอ่อมถ้าใครอยากให้พี่กรณ์ทำคอมเมนต์มานะคะ
อ่อมนี่มันเป็นภาษาวัยรุ่นนะครับพี่แคทรู้ไหมแปลว่าอะไร
หัวใจแต่ออมเนื้อออมหมูออมงัว
อย่างวันนี้ถ่ายมาทั้งวันเลยอ่อมแล้ว
เหนื่อยใช่ไหมเดี๋ยวอันนี้จะทอดให้กินต่างหาก
ทำไมหลายเมนูจังพี่แคทนี่เมนูอะไรครับ
ขนมจีนน้ำยาไก่
เด็กสมัยใหม่เขาออกเสียงขนมจีน
ขนมจีน
ป้องซื้อทุกอย่างที่ไม่ใช่ทำเนื้อย่าง
ผักร้านนั้นอะถูกผักหัวเบ้อเร่อเลย25 บาท
ซื้อพอถูกใช้ทำอะไร
ก็กินกับขนมจีนไง
อ๋อหาอะไรต่อครับพี่แคท
เราจะมาซื้อเครื่องไปทำน้ำจิ้ม
ใช้อะไรบ้างนะครับพี่แคท
พริกป่นข้าวคั่ว
พี่แคทช้อปปิ้งเยอะมากอันนี้คือสำหรับทำเสือร้องไห้
ค่ะ ใช่แล้ว
อันนี้ซื้ออะไรนะครับ
ซื้อเส้นขนมจีนขนมจีนให้หนูเนี่ย2 โลตอนนี้พี่แก๊สซื้อของเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูพี่กรณ์ทำอาหารที่ช่องพี่กรณ์นะคะ